สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดบึงกาฬ ดำเนินงานภายใต้แผนงานบูรณาการสร้างรายได้จากการท่องเที่ยว โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์และวัฒนธรรม จัดกิจกรรมหนึ่งอำเภอหนึ่งลานสร้างสรรค์ เพื่อนำวัฒนธรรมและความคิดสร้างสรรค์ ขับเคลื่อนนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ เพื่อเปิดพื้นที่สร้างสรรค์ในท้องถิ่น ให้เป็นแหล่งสร้างแรงบันดาลใจ ในการสร้างสรรค์งานศิลปวัฒนธรรมที่แสดงถึงความเป็นอัตลักษณ์ของท้องถิ่น เป็นแหล่งถ่ายทอดความรู้ จัดแสดงผลงานและจำหน่ายสินค้าและบริการทางวัฒนธรรม สร้างการมีส่วนร่วมของชุมชน โดยกำหนดจัดกิจกรรมจำนวนสองแห่ง การนี้จังหวัดบึงกาฬได้คัดเลือกพื้นที่ชุมชนที่มีความพร้อมและมีศักยภาพโดดเด่น สามารถพัฒนาต่อยอด ได้แก่ หนึ่ง อำเภอเมืองบึงกาฬ สอง อำเภอศรีวิไล โดยได้จัดกิจกรรมจำนวนสองลานดังนี้ ลานที่หนึ่ง ณ วัดสุวรรณราชดารามบ้านหอคำ ตำบลหอคำ อำเภอเมืองบึงกาฬ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลานที่สอง ณ วัดศรีสามัคคีธรรม อำเภอศรีวิไล จังหวัดบึงกาฬ เมื่อวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กิจกรรมภายในงานประกอบด้วย การถ่ายรูปในจุดเช็คอิน การสักการะรูปปั้นท้าวเวสสุวรรณโนเพื่อเป็นสิริมงคล พิธีเปิดผ้าแพรคลุมป้ายหนึ่งอำเภอหนึ่งลานสร้างสรรค์จังหวัดบึงกาฬ ของสองลานสร้างสรรค์อำเภอเมืองบึงกาฬและอำเภอศรีวิไล การชม ช็อปชิมของดีของเด่นตลาดชุมชนบ้านหอคำ เพื่อจับจ่ายสินค้าอุปโภคบริโภค การจำหน่ายสินค้าตลาดสีเขียวจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้ผลิตข้าวสีและแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร การจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชน การสาธิตภูมิปัญญาท้องถิ่นและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมไทยหรือ ซีพอร์ต เช่น การย้อมผ้าหมักโคลน การสาธิตภูมิปัญญาท้องถิ่นและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมไทยหรือ ซีพอร์ต เช่น การย้อมผ้าหมักโคลนจากกลุ่มทอผ้าดารานาคี เมนูอาหารจากปลาแม่น้ำโขง การสาธิตงานใบตอง การสาธิตการนวดสมุนไพรไทย การจำหน่ายผลิตภัณฑ์ลูกหยียักษ์ข้าวไรซ์เบอร์รี่ การสาธิตการจักสาน เครื่องจักสาน การสาธิตการทำทุงโบราณ การสาธิตการสานตะกร้าหวายเทียม หรือการสาธิตการแทงหยวกเป็นต้น นอกจากนี้ยังมีการแสดงทางศิลปวัฒนธรรม เช่น การรำบายศรี การรำกลองเลงจากกลุ่มชาติพันธุ์ไทยย้อ การแสดงของวงโปงลางจากนักเรียนโรงเรียนบ้านโคกสะอาดและโรงเรียนศรีวิไลวิทยา การแสดงจากสาวลาวเวียง โดยผลสำเร็จที่ได้รับจากการดำเนินกิจกรรมหนึ่งอำเภอหนึ่งลานสร้างสรรค์คือ ชุมชนมีพื้นที่สร้างสรรค์ในท้องถิ่นที่เป็นแหล่งเรียนรู้ จัดแสดงผลงานและสร้างแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์งานศิลปวัฒนธรรม ที่แสดงถึงความเป็นอัตลักษณ์ของชุมชน มีพื้นที่จำหน่ายสินค้าและบริการทางวัฒนธรรม สามารถสร้างการรับรู้ให้กับพื้นที่เพื่อส่งเสริมการจำหน่ายสินค้าและบริการของชุมชน สร้างรายได้ให้กับชุมชนและผู้ประกอบการในพื้นที่ นอกจากนี้ เด็กเยาวชน ยังมีพื้นที่มีความภาคภูมิใจในการนำเสนอศิลปวัฒนธรรม และตระหนักในคุณค่าของศิลปวัฒนธรรม มรดกภูมิปัญญาท้องถิ่นของตนเอง โดยในการจัดกิจกรรมทั้งสองลานอำเภอนั้น มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คน เกิดรายได้หมุนเวียนภายในงานมากกว่า สามแสน บาท